สวัสดีค่ะ foodtravel.tv นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำไข่ม้วนญี่ปุ่นค่ะ หรือว่าไข่หวานนั่นเองนะคะ หลายๆคนที่ชอบทานซูชิโดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ต้องคุ้นเคยกับเมนูนี้เป็นแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ สำหรับส่วนผสมของเมนูไข่หวานนะคะ ก็จะต้องมีไข่ไก่4ฟองค่ะ น้ำซุปปลาคัตสึโอะนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลทราย โชยุ มิรินค่ะ ส่วนผสมครบแล้วนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ อย่างแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือปรุงรสของไข่ไก่นะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยน้ำซุปปลาคัตสึโอะหรือน้ำซุปปลาโอนะคะ มิรินค่ะ และโชยุนะคะ สำหรับโชยุนะคะ อย่าใส่มากเกินไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาเป็นไข่ม้วนดำนะคะ เพราะฉะนั้นใส่แค่นิดเดียวพอค่ะ เมนูนี้นะคะ รสชาติที่เด่นก็คือรสหวานนั่นเองนะคะ เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นไข่หวานค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วจากนั้นก็คือใช้ส้อมตีนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ แต่ไม่ต้องให้ขึ้นฟองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นเป็นฟองเวลานำไข่ลงไปทอดในกระทะเนี่ยก็จะเกิดฟองอากาศได้ง่ายนะคะ หลังจากที่ตีไข่เสร็จแล้วนะคะ มีฟองอากาศแบบนี้ คุณผู้ชมนะคะ ใช้กระชอนนะคะ กระชอนตาถี่กรองนะคะ พอเรากรองเสร็จแล้วก็จะได้ไข่เนื้อเนียนๆแบบนี้ละค่ะ เวลาที่เรานำไปทำไข่ม้วนนะคะ หรือไข่หวานก็จะไม่เกิดฟองอากาศนะคะ ก็จะได้ไข่เนื้อเนียนทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าฟองอากาศมากทีเดียว จากนั้นนำไข่ที่เรากรองอากาศแล้วนะคะนำไปทอดในกระทะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำกระทะนะคะ แล้วก็ตั้งไฟไว้จากนั้นนำทิชชู่นะคะ ชุบน้ำมันค่ะ ทาให้ทั่วกระทะนะคะ หรี่ไฟลงเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าไข่ม้วนนะคะ จะต้องสีเหลืองนวลนะคะ ห้ามไหม้เด็ดขาด จากนั้นใส่ไข่ลงไปค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ในการทำไข่ม้วน เพราะว่า ตัวไข่เนี่ยค่อนข้างที่จะเซตตัวยากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใจเย็นๆรอให้เขาเซตตัวนะคะ ไฟที่ต้องใช้ก็ต้องใช้ไฟอ่อนด้วยนะคะ โดยปกติแล้วเวลาเราทำไข่หวานนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นกระทะสี่เหลี่ยมนะคะ คือกระทะญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำให้คุณผู้ชมดูว่ากระทะเทฟลอนแบบนี้ก็ทำไข่ม้วนได้เหมือนกันค่ะ เป็นเมนูที่ต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็ต้องเบามือด้วยค่ะ ทีนี้นะคะคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าไข่เริ่มที่จะแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ แซะริมไข่นะคะ ด้านนี้ก่อน ค่อยๆม้วนนะคะ เห็นไหมคะว่านี่เป็นสาเหตุที่เราต้องใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ใช้กระทะเทฟลอนเนี่ย มีหวังไข่เละแน่ๆเลยค่ะ จะต้องติดกระทะแน่ๆเลย ค่อยๆม้วนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำไข่อีกชั้นหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ต้องเลื่อนไข่กลับมาที่เดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำอีกชั้นหนึ่ง ทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้ทิชชู่นะคะ ซับน้ำมัน จะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้กระทะเทฟลอนก็ตามนะคะ แต่เพื่อความชัวร์ ซับน้ำมันสักนิดก็ดีค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ กิ้งไข่นิดนึงนะคะ ให้เคลือบทั่วกระทะ ทีนี้ก็หรี่ไฟนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนและต้องใจเย็นด้วยค่ะ สังเกตดูได้นะคะว่าตอนนี้ไข่เริ่มจะแห้งแล้ว แต่ว่าไม่แห้งซะทีเดียวนะคะ ทีนี้ก็ กลับไข่อีกนะคะ ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ สำหรับการกลับนะคะ ก็จะต้องใจเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ ไข่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเซ็ตตัวยากนิดนึง ค่อยๆกลับแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ประมาณ 3-4 รอบนะคะ ถึงจะได้ไข่ม้วน ที่น่ารับประทานนะ อีกสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้ยังเซ็ตตัวไม่ดีนะคะสำหรับไข่ ไม่งั้นเดี๋ยวม้วนลงไปแล้วเละแน่ๆ โอเคค่ะ กลับอีกรอบเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ เอาไข่ม้วนของเรากลับมาที่เดิมค่ะ ทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ทิชชู่ซับน้ำมันนะคะ ทาลงกระทะ เป็นเมนูที่ทำเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วค่อนข้างยากทีเดียวนะคะ จะต้องเบามือด้วยนะคะ แล้วก็ การเซตตัวของไข่ก็ต้องพอดีด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการม้วนนะคะ จากนี้นะคะคุณผู้ชมจะต้องพักไข่ไว้ให้เซตตัวสักประมาณ 5 นาทีนะคะ ก่อนที่จะนำมาตัดเสิร์ฟค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของไข่ม้วนนะคะ ที่เราพักไว้ 5 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะหั่นหัวท้ายทิ้งนะคะ หัวกับท้ายเนี่ยมันไม่เสมอกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้นะคะ ความหนานะคะอยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไข่หวาน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ